แฟนคลับตัวน้อยๆ
โอนนะครับ
หืม
โอนครับ
โอนเหรอ บ้านอยู่ไหนน่ะ มาซื้อยำใหญ่ ฮะ
อยู่ในหมู่บ้านครับ
ในหมู่บ้าน บ้าน อืม เก่งจังเลย ฮะ อะไร ฮะหัวเราะยายเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เถิบมาทางนี้ เซรัส
แท็กไป
เถิบมาทางนี้แท็กมาทางนี้เออยาย กำลัง จะออก ทีวีนี่เข้าใจไหม นี่ไหนเต้นลองเต้นดูดิเต้นให้ยายดูดิเอาเร็วๆเผื่อได้ดังกับเขาอ่ะ
เต้นไม่เป็นแกเต้นเก่ง
อ่ะเอาดูที่แท็ก
เลยแกเต้นเก่ง
เร็วๆทำท่าก็ได้เร็วๆทำท่านิดนึง หันหน้ามาทางยาย หันหน้ามาทางยาย โอ้ยเก่งมากหันหน้ามาทางยายเออเอาเร็วๆเอาเอาเร็วๆเดี๋ยวให้ยำฟรีเอาแท็กหนึ่งสองสาม หยอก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 ลูกลูกหลานหลานค่ะ เซรัสเถิบมาทางนี้หน่อยให้เห็นหน่อย เออ เอาเต้นก่อนเต้นก่อนถึงจะเอา
เต้น
เร็วๆเอ
ฉันเต้นไม่เป็น
อหันหน้ามาแท็กหันมาหันหน้ามาทางนี้เถิบมาอีกเร็วๆเต้นก่อนรับเร็วๆอ๋อขาเดียนนางฟ้าขาเดียนนะเนี่ยโอ้โหเอาได้เลยเอาอีก หยอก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 ลูกลูกหลานหลานค่ะ แฟนคลับแฟนคลับตัวจริงนะเนี่ย อ้าวขอบใจมากจ่ายมาเจ็ดสิบบาท เบิ่งเอาค่ะ โลก ดิจิตอล
มันใช้
อ่า โอนอีกต่างหากเลยค่ะ เบิ่งเอา เอารีบโอนโอนให้ถูกธนาคารกรุงไทย เบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอาไว้รุ่นกูเมื่อเนี่ย ต้องเราต้องตามให้ทันเขา ร้านยำปลาดุกฟู uraiwan ทำได้ทุกอย่าง บ่ยากถ้าสิเฮ็ด
นี่นะครับ
อ่าเข้าแล้วใช่ไหมโอเค บาย
นะครับ
ครับไปลูก